ครับ สวัสดีครับผมสิงห์ปั่นออนทัวร์วันนี้ผมไม่ได้พาทุกคนมาปั่นนะครับ แต่ผมจะพาทุกคน มาชมดอกไม้ข้างทาง ก็ มันก็ไม่มีอะไรมันก็เป็นดอกอันเนี้ย ผมจำชื่อไม่ได้นะครับไม่รู้ว่าบ้านเราเรียก ดอกนี้ดอกอะไรต้นอะไร นะ คือมันเขาปลูกไว้เป็นแถวเลยนะครับข้างทางรถไฟ เห็นไหมฮะ อันนี้จะเป็นทางรถไฟ ยาวไปโน่น นะ แล้วก็จะมีดอกเนี่ยอยู่ติด เขาปลูกไว้ข้างทางนะครับ ก็สวยอยู่นะ ฮะก็สวยอยู่ <laughs> เวียดนามเขาอยากจะมาดมนะ <laughs> บอกอยากมาดูดอกไม้อยากมาดูดอกไม้เราก็ไม่อยากแวะเท่าไหร่นะครับ <laughs> เอาตามใจเขาสักวันหนึ่งแล้วกัน นี่ แล้วมันมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะ มันมีกลิ่นหอมอ่อนๆอันนี้จะเป็นสีเหลืองๆ
哎，你没有看这里，看镜头，看镜头，看镜头，看鱼头嘞。
พอเข้ามาข้างในแล้วดอกมัน เยอะมันก็สวยอยู่ ไป ก็ชมกันยาวๆนะครับเดินไปตามถนนมีเจ้าเสี่ยวจีนเนาะ เห็นไหม นี่ถ้า รถไฟมันวิ่งมาอีกทีหนึ่งมันจะสวยมากเลย เหรอ คุณว่าไหม โอ้ดอกเต็มต้นเลย 来，你站这边一下，我拍你一下。
这个很漂亮的。
黑啦黑啦。
จะปั่นไปไหนครับพี่นี่
ฮะ
ปั่นไปไหนครับ
มาจากจางหัวครับ
อ๋อมาจากจางฮัวใช่ไหมครับมาชมดอกเนี่ยนะ อ๋อ <laughs>
ครับ มาเที่ยวเฉยๆมาคนเดียวครับ
มากันกี่คนนะครับ อ๋อเหงาเลยมาคนเดียวเลย
ที่จริงมากัน7 คน
<laughs> อ๋อครับ
แต่มาแยกกันที่139
ถ่ายคลิปได้ไหม
ได้ครับได้
ได้นะครับ <laughs> มาเจอเพื่อนพี่น้องชาวไทยนะครับ ปั่นจักรยานมาจากจางฮัวนะครับ
ครั บสวัสดีครับ
มาชมดอกไม้เหมือนกัน
คือเป็นนักท่องเที่ยวครับแต่มาทำงาน
มาชมดอกไม้เหมือนกัน <laughs> แรงงานไทยใช่ไหมครับอ๋อครับผมครับผม
ครับผม ใช่ครับ ที่มาเที่ยวหรือทำงานครับเนี่ย
ก็ทำงานนั่นแหละครับ
ครับ
ครับผมพอดี มาชมดอกเนี่ย
มากับใครครับเนี่ย
มากับแฟนผมครับ
โอ้โชคดีจังมีแฟนมาด้วย
<laughs> ครับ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 ขอบคุณครับสวัสดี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 ครับเดินทางปลอดภัยนะพี่เด้อ
ครับ ครับครับสวัสดีครับผม ครับครับผม
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
คือช่วงครับสวัสดีครับ
รอรถไฟในที่สุดรถไฟก็มาแล้วนะครับ ว้าว ฮะ ในที่สุดการรอรถไฟเราก็ประสบความสำเร็จนะครับ <laughs> 回去了哈，好了哈，快乐了哈，还在这边拍一下，等一下我拍，我一下就回去剪。看一下啊，一二三。ก็โอเคนะครับ เราก็ได้ชมรถไฟวิ่งผ่านดอกไม้กันแล้วนะครับ <laughs> ทริปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือพามาชมดอกไม้สวยๆนะครับ ข้างทางรถไฟนะครับ ใครรู้จักชื่อดอกไม้นี้นะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ ว่ามันชื่อว่าดอกอะไรนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ ติดตามรับชมนะครับ สิงห์ปั่นออนทัวร์นะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ วันนี้บ๊ายบาย ลาด้วยภาพชุดสีแดงของสาวเวียดนาม นะครับ
这个你啊，
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
啊是啊，那女儿那么大了。
สวยมาก แดงแป๊ดเลย ไป